ມື້ນີ້ອ້າຍອາຫລີມາເຮັດຫຍັງ
มา อ่า รู้รู้สึกว่าตื่นเต้นโอ้มึงบ่ได้ถามความรู้สึก <laughs> มาอัดเพลงเนาะ cover เพลงอ่า เข้าดาวกับเพื่อน
บ่แม่นคราวเรากับผู้สาวบ่
อืม ทุย เขาเรากับ เมียน้อย
กับเมียน้อยแฮ่
เออ
ระวังเด้อระวังเมียหลวงจับได้
แน่อย่าเอาตัวนี้ไปบอกเมียเขานะ ขอร้องแหละ
<laughs> ขอร้อง
ขอร้องแหละขอร้องเพลงก่อนได้เออก่อนได้ไหมก่อนอัดคลิป
อัดอัดอัดเดี๋ยวปล่อยปล่อยเพลงมื้อใด
<laughs> ปล่อยมานี่แล้วอัดมานี่ปล่อยมานี่
พุ่นน่ะ
เด้โปรดิวเซอร์เขาอยู่
อ๋อ
โอเค
โปรดิวเซอร์เนาะ
ซื้อตามซื้อตามซื้อ
ถ้าซื้อซื้อหยังเนาะซื้อหยังเนาะ
น้อยเนาะ
เออเลยฝากช่องแหน่
ฝากช่องติดตามช่องไอ้น้อยอ่า Official เด้อ
เลยเลยเดี๋ยวสิแจกวับให้
บัฟเนี่ยไหนบัฟเนี่ย
ติดตามก็ประมาณล้าน
ฮะ ไปแจกกันนั่นแหละแจกช่องหั่นแหละ
ตามจับหรือตามยัง
<laughs> นี่คือ อันนั้นเนาะกาเกียมเรียบร้อยเนาะ ยังจะหมวกกันน็อกแฮ่บ่แม่น
หมวกกันน็อก
<laughs> ไม่อ๋อ
อ๋อลูกไปตอง
ดูเฟซต้องทุย <laughs> ก็เตรียมไว้เบิดแล้วเนาะ
บอกเขาว่าวอลเลย์บอล
นี่คืออ่า คอมพิวเตอร์เนาะ แนวเฮ็ดบีท ตอนนี้เราก็ยังท่าท่าเนาะ ท่าคนมา
เปิดตู้ก่อนจากนั้น
<laughs> โอ้มึงไล่พุ่น ได้ยังนี่ตัวนี้
อันนี้ก็เอิญคนมันมีศักดิ์ศรี
คนมีศักดิ์ศรี
ศักดิ์แต่สีดำเออ
ศักดิ์แต่สีดำอ้าวสีดำแต่ว่าเท่
อ่ะมันบ่มีศักดิ์ศรีกันศักดิ์ศรีมันก็ต้องมีสีเขียวสีฟ้าสีแดงตัว
สีส้ม
อ่า
อืม
ปล่อยคนมันมีศักดิ์ศรี
โอ้
มีสักขาวดำเนาะ
แมน
อยู่คอมันยังอยู่คอ โอ้แมงมุมจับคอโอ้แมงกระเบือ
ติดยังแมงมุมตาย
<laughs>
โบ
Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang.
นี่มาถามความรู้สึกอ้ายเนาะตอนนี้เป็นจังได
ก็ แบบคือตอนอัดเพลงลูกไผ่อีเมียเด้
ม่วนคือตอนอัดเพลงลูกไฟอีแม่เลย
ม่วน
อ้าย
เรือหน่อยเรืออะไร เรืออะไรใครหน่อย
เออสุดท้ายก็แล้วเนาะ แล้วแล้วบ่
จังว่ายันมายั่งอยู่หรอก
เบิ่งเหือเบิ่งเหือดังๆเด้อทุกคนเหือโอ้ย
น่าจะยังหลายขั้นตอนอยู่
ยามยามหนาวนี่เหือแตกเลย <laughs> เอ้ากินน้ำบ่จักตุกบ่ทันเบิด
ดื่มกับกูนะ ดื่ม ดื่มกับกูนะ ดื่มกับกูนะ เขาดาว เขาดาวด้วยกันในเพื่อนรัก